สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่แปดอยู่นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ ตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะก็นักเรียนเมื่อเรียนไปแล้วนะคะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้นะคะอันนี้รหัสวิชานะคะค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับห้า นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพภาพแต่ละภาพสามารถสร้างเป็นโจทย์ปัญหาได้หลายแบบนะคะทั้งโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ ในภาพนี้จะมีตะกร้าฝรั่งกับตะกร้าอะไรคะน้อยหน่าใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามานับตะกร้าฝรั่งก่อนมีฝรั่งกี่ผลคะนับด้วยกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกี่ผลคะ เจ็ดผลใช่ไหมคะ อ่าตะกร้า น้อยหน่ามีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าผลใช่ไหมคะอ่าเสร็จแล้วเราจะมา แต่งเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบไหนนะอ่าข้อที่หนึ่งอันนี้นะคะลองดูนะลูก อ่าเราจะแต่งได้ว่าแม่ซื้อฝรั่งมาเท่าไหร่คะเจ็ดผล ซื้อน้อยหน่าเก้าผล แล้วก็โจทย์จะถามว่าอะไรคะแม่ซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่ผลแบบนี้ได้ไหมคะอ่าได้นะคะอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การอะไรคะการบวกถูกต้องค่ะเพราะว่า แม่ซื้อผลไม้ทั้งหมดมันจะต้องมากขึ้นอันนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ แต่เอ๊ะจากภาพสองภาพนอกจากโจทย์ปัญหาการบวกแล้วเราสามารถสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการลบได้ไหมคะนักเรียนคิดว่าได้ไหมลูกได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ จากภาพสองภาพเมื่อกี้นี้นะคะเราแต่งเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าภาพสองภาพนี้จะแต่งเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ไหมคะ ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวมาแต่งกันนะคะ อ่า แม่ซื้อผลไม้มาทั้งหมดสิบหกผลเห็นไหมคะ เป็นน้อยหน่าเก้าผลที่เหลือจะเป็นฝรั่งกี่ผลได้ไหมคะแบบนี้ได้นะคะ จากโจทย์ที่เราแต่งนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคืออะไรลูก อ่า ถูกต้องค่ะ แม่ซื้อผลไม้มาทั้งหมด สิบหก ผล แล้วก็เป็นน้อยหน่า เก้า ผลใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วที่เหลือจะเป็นฝรั่งกี่ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์อะไรลูก อ่า การลบถูกต้องค่ะ ทั้งสองโจทย์นะคะ ทั้งโจทย์ปัญหาการบวก และก็โจทย์ปัญหาการลบ อันนี้เราสร้าง เราสร้างโจทย์จากรูปภาพที่เขากำหนดมาให้ เราจะแต่งแบบไหนก็ได้ แต่ต้องมีอะไรลูก โจทย์กำหนดให้อย่างต่ำสองนะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมลูก เข้าใจนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วพอเข้าใจไหมลูก และคิดว่าจะทำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ อ่า ตัวอย่างมาแล้วนะคะ เขาบอกว่าสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพต่อไปนี้หนึ่งข้อนะคะ เอาข้อเดียวนะคะ จะเป็นการบวกหรือการลบก็ได้ อ่า นักเรียนสังเกตในภาพนี้ลูก มีทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย มีทั้งเด็กที่กำลังเล่นแล้วก็เด็กกำลังทำอะไรคะ เก็บขยะใช่ไหมคะ นักเรียนจะแต่งแบบไหนลูก อ่า คิดออกไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ อ่า มีนักเรียนทั้งหมดสิบคนนะคะ กำลังเล่นอยู่หกคน แล้วจะเป็นนักเรียนที่กำลังเก็บขยะอีกกี่คน แบบนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ หรือ หรือจะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็คือ มีนักเรียนหญิงเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สามคน ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ มีนักเรียนชายอยู่เท่าไหร่คะ เจ็ดคน ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคน ใช่ไหมคะ อ่า เป็นนักเรียนทั้งหมดกี่คน แบบนี้ได้ไหมคะ อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะแต่งเป็นแบบอื่นก็ได้ เข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนพอเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนแต่งยังไม่ได้นะคะ นักเรียนก็มาลองมาดูเฉลยก็ได้ลูก ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ